อะไรนะถอดได้หรือว่าไง
อ่ะ
ถอดละ
อ่ะวันนี้มาในฐานะศิลปิน
ครับ
แนะนำตัวแต่ละคนอ่ะเก๋ไก่ก่อนเราศิลปินรุ่นพี่ก่อนอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
แนะนำอ่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นงาน BEC Music เปิดเปิดค่ายเพลงของทางช่องสามเราเนาะ
อ่าใช่ ใช่ครับ
แล้วเราก็อยู่กับคุณสมิธค่ะ
อ่าสวัสดีครับ <laughs> ผมผมสมิธภาสวิทย์ครับผมอ่า
ค่ะ
ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าความใหม่ของช่องสามเลยที่ทำค่ายเป็นครั้งแรกที่ช่องสามทำค่าย บี ซี Music เป็นครั้งแรกก็เป็นไงพี่เก๋คือถ้าส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่เป็นกลุ่มแรกที่ได้เป็นสมาชิก
เป็นไงเหรอ เป็นศิลปินแล้วจ้า
นี่ก็คือเป็นเก๋ไก่ artist
อ่า artist ค่ะ
อ่าโอเค
อย่างเราเป็นศิลปินรุ่นพี่ได้ไหมให้คำแนะนำเขายังไง
เป็นศิลปินรุ่นพี่เหรอคะ
อ่ะก็เรามีเพลงออกมาแล้วไม่หรอ
อ่าใช่
อ๋อ อ่าก็คือ คือเรียกว่า เป็นรุ่นพี่หรือเปล่าอ่ะอ่ะอ่ะนิดนึงก็ได้ถึงแม้ว่า
อ่า
ถึงแม้ว่าเราจะหน้าเด็กเนี่ย
อ่าจ้าจ้า
ก็คือแต่ว่าคุณคุณสมิธเขาเล่นพิณเก่งมากนะหนูไม่กล้าบอกว่าเป็นรุ่นพี่เขาเลยเพราะว่าความ
โอ้
อ่า
สามารถเขามีเยอะมาก
อ่าฮะ
เราก็จะเป็นแบบว่าทำเพลงมาบ้าง cover มาบ้าง แต่ว่าวันนี้เราได้มาเอ่อมีเพลงเป็นของตัวเองที่ทำกับทาง
อ่า
BEC Music นะคะ ก็ก็คือจะบอกว่าไงอะก็แค่ฝากเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะตอนนี้ใช่
อ่า อ่าอย่างสมิธเองเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ก็ดีใจมากๆครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณขอบคุณคุณดิวขอบคุณที่เห็นอ่าเห็นอะไรในตัวผมแล้วก็ให้โอกาสผมได้มาทำตรงนี้จริงๆมันเป็นความฝันผมเลยที่ผมได้แบบได้มาทำเพลงของตัวเองได้มีเพลงเป็นของตัวเองก็กำลังของผมก็อยู่ในช่วงกำลังทำเพลงอยู่พี่เอกครับ
อ่า
ก็คิดว่าปีนี้ได้ชมนะครับเดี๋ยวตามติดศิลปินรุ่นพี่ไปครับ
เป็นเป็นแนวไหนฮะของสมิธอะ
อย่าง
ของผมเป็นอ่าตอนนี้ใช้คำว่าหมอลำฟิวชั่นละกันครับ
โอ้
เออ
หมอล
ใช่ใช่
เป็นแนวเป็นแนวเป็นแนวนี้เลยเหรอ
เป็นเป็นเราคือก็ยังไม่กล้าอ่า confirm ว่าแบบมันเป็นหมอลำแบบไหนอะไรเงี้ย
ำลำยังไงคะไหนลำยัง
อ่าฮะ
ก็แบบสวยๆแล้วพี่น้องฟังสวยอ่ะทั้งสี่ละก็ก็คือส่วนตัวชอบชอบเพลงบลูชอบเพลงแจ๊สอยู่แล้วก็เลยอยากเอาหมอลำกับบลูมาผสมกันเนี่ย
จะมาสอน
โอ้เป็นมิติใหม่เหมือนกันนะแต่ก็คือเป็น
ครับ
way ที่เราชอบอยู่แล้วมาแต่ไหน
ชอบบลูกับแจ๊สอยู่แล้วแล้ว
อ่า
มีโอกาสได้เล่นละครผู้บ่าวซ่าอีหลาซิ่งเป็นละครอีสานแล้ว
อ่า
แล้วพอเข้าไปสู่ความเป็นอีสานปุ๊บเราไม่สามารถออกมาได้เลยคือมัน
เออ
เราเราเหมือนค้นพบว่าหมอลำมันคือแก่นเพลงของประเทศไทยนี่แหละเราก็เลยอยากเอาเอกลักษณ์ที่เด่นที่สุดในโลกของของประเทศไทยอะมามาเป็นจุดนี้
อ่า อย่างนี้ก็คือม่วนจอยเลยถ้าเป็นเพลงเราใช่ไหม
ม่วนแน่นอน
ได้ลงสถานที่ไปเก็บ
ม่วนเต็ม ใช่
ประสบการณ์หน้าเวทีหน้าห้างอะไรอย่างเงี้ย
จากเวทีหมอลำไปบ้างไหม
พอหลังจากเอ่อได้ไปเล่นละครก็มีไป ไปหลายงานเลยครับเพราะว่าแถวบ้านผมก็จะมีแบบ อะไรนะพวก
หน้าห้าน
เออหน้าห้านแม่นก็หน้าห้านนั่นแหละ
หน้าห้านหมอลำ <laughs> แม่
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบคือคือมันเป็นเพลงหมอลำเวลาเปิดอ่ะใครก็เต้นถึงแม้ว่าจะฟัง
แม่นติ คือมันจะต้องมีท่าเวลาหมอลำมันจะต้องมีอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันเหมือน
เออ เออ ก็แบบมันมันรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ใครก็ต้องเต้นถ้าเปิดอ่ะก็เลยแบบ
แล้วก็ต้องฟ้อนแล้วก็ต้องรำ
เราซ้อมเอวไว้หรือยังเราซ้อมเอวไว้หรือยัง
ก็ก็ได้อยู่
อ่
ก็ได้อยู่
เขาบอกว่าหมอลำอะลีลาดี
ก็ดี แมน
ไหนคุณหมอคนนี้หมอลำคุณหมอ
ก็บอกว่า เอาเป็นเป็น doctor dancing
ด็อกเตอร์ เด็กด็อกเตอร์ดัน ซิ่ง
doctor dancing เดี๋ยวเราไปดูในโชว์ว่าเป็นยังไงกัน้แต่มันแน่นอน
ได ได้เลยรอดูได้เลยค่ะ
อ่ะให้ฝากไว้อีกทีนึงเลยค่ะสำหรับค่ายแล้วก็ผลงานของพวกเรา
ค่ะก็ ยังไงก็ฝากผลงานของพวกเราแล้วก็พี่ๆน้องๆที่อยู่ทางค่าย Music เอ่อทางค่าย BEC Music ด้วยนะคะเราจะทำเพลงแล้วก็ผลงานมาให้กับทุกคนดูแน่นอน อ่า
ถ่ายรูปกันค่ะ
ฝากไหม ฝากไหมเอาฝากหมดแล้ว
อ่ะค่ะเอาเอาไมค์วางก่อนลูก
ครับผม